งานนี้ทำเขมรดิ้นทั้งประเทศหลัง unesco ยกภาพยนตร์ไทย พระเจ้าช้างเผือกให้กลายเป็นมรดกความทรงจำของโลก แต่ไม่มีของเขมรสักอัน จนทำเอางานนี้แห่คัดค้านกันเพียบ อะไรอะไรไทยก็ได้หมด ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ก็ถือว่าสืบเนื่องหลังจากในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ ทางองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ unesco ได้ขึ้นทะเบียนเอกสารจำนวน เจ็ดสิบสี่ รายการเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก ซึ่งมีเอกสารจากประเทศไทยถึง สาม รายการได้แก่ ภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือก เอกสารที่เกี่ยวข้อง ต้นฉบับนันโทพนันทสูตรคำหลวง และการกำเนิดสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน และเอกสารสำคัญเกี่ยวกับการก่อตั้งอาเซียนที่ได้ขึ้นทะเบียนร่วมกัน สี่ ประเทศได้แก่ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ซึ่งสำหรับภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์สารคดีที่ผลิตในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งดัดแปลงจากนวนิยายภาษาอังกฤษในชื่อ The King of White Elephant ที่เป็นภาพยนตร์ขาวดำขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร ด้วยฝีมือการกำกับของสันวสุธานที่อำนวยการสร้างและเขียนเนื้อเรื่องโดยปรีดีพนมยงค์ที่เล่าเรื่องราวของพระเจ้าจักรากษัตริย์อโยธยาผู้เป็นธรรมราชา และโปรดการขับช้าง เมื่อพระเจ้าหงสาส่งกองทัพบุกประเทศ บังคับขอช้างเผือกของพระองค์ พระเจ้าจักราได้ยกกองทัพไปสู้รบด้วยพระองค์เองจนชนะศึกและทรงสร้างสันติภาพด้วยการปล่อยชาวหงสาเป็นอิสระ นับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ไทย เรื่องแรกที่ถูกนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษอันสะท้อนถึงความตั้งใจของผู้สร้างภาพยนตร์ที่ต้องการจัดจำหน่ายในต่างประเทศ ในช่วงก่อนเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเผยแพร่แนวคิดเรื่องสันติภาพให้แก่นานาประเทศ รวมถึงแสดงเจตนารมณ์ว่าคนไทยกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วย กับผู้นำรัฐบาลไทยในขณะนั้นที่นำพาประเทศเข้าสู่สงคราม โดย unesco ก็กล่าวว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงสันติภาพและการทูต โดยเป็นภาพยนตร์ไทย เพียงเรื่องเดียวที่รอดชีวิตจากยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับความบันเทิงในยุคนั้น อีกทั้งยังผสมผสานการแสดงแบบดั้งเดิมของไทย เข้ากับภาษาภาพยนตร์ตะวันตกได้อย่างชำนาญ ซึ่งอย่างไรก็ตามก่อนที่เรื่องพระเจ้าช้างเผือกจะได้รับการขึ้นเป็นมรดกโลกในครั้งนี้ ก็เพราะท่านโดมสุขวงศ์ผู้อำนวยการหอภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องพระเจ้าช้างเผือก ที่เป็นสารตั้งต้นยื่นเรื่องพระเจ้าช้างเผือก โดยท่านยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการแห่งชาติของไทย ว่าด้วยมรดกความทรงจำของโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพื่อที่เสนอชื่อต่อไปที่ unesco เพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียน ภาพยนตร์เป็นมรดกความทรงจำของโลก แต่ตอนนั้นยังไม่ได้รับคำตอบจากคณะกรรมการแห่งชาติของไทย ก็เลยทำให้เรื่องเงียบไปสมัยนั้น และทางเขมรก็ยังไม่มีการเคลม แต่ยังรบกับเราเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่เลย จนผ่านไป สิบหก ปี ทาง unesco จึงได้ขึ้นทะเบียนรับรองให้เรื่องพระเจ้าช้างเผือกกลายเป็นมรดกความทรงจำของโลกที่ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผ่านไป สิบหก ปี เรื่องพระเจ้าช้างเผือกได้ขึ้นเป็นมรดกโลก แต่ก็มาพร้อมกับการมาของเขมรที่อยู่ดีๆไม่เป็นแต่เคลมของไทยไปทั่ว ก็ได้ทำให้งานนี้เองหลังเขมรได้รู้ว่าภาพยนตร์ของไทย พระเจ้าช้างเผือกได้เป็นมรดกแห่งความทรงจำแห่งโลก แต่ไม่มีของเขมรแม้แต่อันเดียวก็ได้ทำเอาพวกเขาหัวร้อนกันเต็ม และแห่ต่อต้าน คัดค้านการขึ้นทะเบียนให้ไทยของทาง unesco ในครั้งนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์เขมรกันนะครับ อย่างเม้นนี้บอกว่าทำไม unesco ไม่ให้เครดิตต่อรากฐานที่มาจากอารยธรรมของประเทศที่มีบทบาทในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้มาช้านานอย่างเขมรละที่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ทั้งที่ประวัติศาสตร์หลายเรื่องของไทย ก็เกี่ยวร่วมกันกับเขมร เม้นต่อมาครับ ช้างเผือกเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในอารยธรรมของเขมรมาก่อนนะ เรื่องนี้ไทยต้องพูดให้ครบทุกด้าน มุมมองถัดมานะครับบอกว่าเป็นแค่หนังขาวดำเรื่องเดียว แต่กลายเป็นมรดกโลกแห่งความทรงจำเฉย งั้นประวัติศาสตร์ของเราก็ควรจะได้บ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับ unesco ยกให้ไทยอีกแล้ว ไม่แปลกใจเลยจริงๆ เม้นถัดมาครับ ก็แค่หนังที่ยกย่องกษัตริย์ไทย ยังได้ขึ้นทะเบียน แล้ววัฒนธรรมเขมรล่ะ เม้นต่อมา ถ้าหนังไทยเรื่องนี้ได้ขึ้นทะเบียนความทรงจำ งั้นพระนเรศวรมหาราชก็คงได้ขึ้นทะเบียนแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประวัติศาสตร์ไทยนั้นชอบยกย่องรักษาตัวเองเกินจริง เพราะเขมรก็มีเรื่องของพระเจ้าช้างเผือกด้วย ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของไทยเท่านั้น เขมรก็มีเรื่องช้างเผือกในประวัติศาสตร์นะ ไม่ควรบอกว่าเป็นของไทยฝ่ายเดียว มุมมองเขมรคนต่อมานะครับบอกว่า unesco ควรศึกษาประวัติศาสตร์อย่างรอบด้านก่อนขึ้นทะเบียนให้ไทย เพราะบางเรื่องก็มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรเขมรโบราณด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่านี่ไม่ใช่การส่งเสริมวัฒนธรรม แต่เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อผลประโยชน์ของชาวไทยของพวกเขานั่นเอง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าภาพยนตร์นี้มีเป้าหมายทางการเมืองในยุคนั้นไม่ควรนำมาอ้างเป็นมรดกโลกเลย คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเขมรมีเรื่องเล่าช้างเผือกมาตั้งแต่ยุคพระนคร และการขึ้นทะเบียนนี้ก็เหมือนกับการเพิกเฉยต่อรากวัฒนธรรมที่แท้จริง เม้นต่อมาก็บอกว่าพระเจ้าช้างเผือกก็คือประวัติศาสตร์จากการรบกับพวกเราชาวเขมร แล้วทำไม unesco ถึงให้ขึ้นทะเบียนล่ะ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่านี่มันการเมืองชัดๆ unesco ต้องมีคนไทยอยู่เบื้องหลังแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเขาทำหนังเพื่อยกย่องชาติของตัวเอง แต่คนรอบข้างทำบ้าง กลับโดนลดคุณค่าลง มุมมองต่อมานะครับ ฉันว่ามันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่เลย ทำไมของไทยถึงได้ขึ้นตลอดแต่ของกัมพูชาเราไม่เห็นได้อะไรเลย มันใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเรามีเรื่องราวและมรดกทางวัฒนธรรมของเรามากกว่า แต่ทำไมไม่มีใครสนใจเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องชื่นชมคนไทยนะที่เขาพยายามที่จะอนุรักษ์มันเอาไว้ เพื่อเสนอต่อ unesco แตกต่างจากพวกเราที่มีมรดกแต่ไม่พยายามทำให้มันเป็นที่รู้จัก ความต่อมานะครับ พวกเขาพยายามจะผูกขาด ความยิ่งใหญ่ของอดีตเอาไว้แค่พวกเขา แต่หารู้ไหมว่ามันมีรากเหง้าจากเขมร เม้นต่อมา ไทยชอบเอาประวัติศาสตร์มาทำเป็นของตัวเอง ทั้งที่มีร่องรอยร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เม้นต่อมาบอกว่า การขึ้นทะเบียนแบบนี้ ก็จะยิ่งทำให้ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมในภูมิภาครุนแรงขึ้นนะ มุมมองถัดมาครับ ก่อนจะขึ้นทะเบียนก็ควรถามประเทศเพื่อนบ้านก่อน เพราะประวัติศาสตร์แบบนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายชาติ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไทยพยายามใช้สื่อสร้างภาพว่าตนเป็นผู้รักสันติภาพ ทั้งที่ในประวัติศาสตร์ไม่เป็นเช่นนั้นเลย เม้นต่อมา พระเจ้าช้างเผือก ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งของไทย แต่เป็นประวัติศาสตร์ภูมิภาคเรา และรากฐานก็มาจากที่เดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำไม unesco ไม่เคยขึ้นทะเบียนของเขมรบ้างที่มีมาก่อนในภูมิภาคนี้ทั้งหมด เม้นถัดมานะครับบอกว่า เอาอีกแล้วนะที่ไทยใช้เวทีสากลเพื่อส่งเสริมวารชาตินิยมของตนเอง มุมมองถัดมานะครับบอกว่า การยกย่องภาพยนตร์เรื่องนี้คือการข้ามประวัติศาสตร์เขมรโดยสิ้นเชิง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ใช่มรดกความทรงจำที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกเอาไว้ว่า ไทยมักอ้างความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมโดยไม่เคารพประวัติศาสตร์ของชนชาติอื่น ได้แค่หวังว่า unesco จะฟังเสียงของกัมพูชาบ้างนะ ไม่ใช่ยอมรับแค่สิ่งที่ไทยเสนอ และภาพยนตร์นี้มันถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลในอดีต จึงควรพิจารณาแรงจูงใจทางการเมืองให้ชัดเจนก่อนขึ้นทะเบียนด้วยนะ อีกหน่อยอะไรๆก็มีต้นตำรับจากประเทศไทย ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากเขมรนะครับ ที่เรียกได้ว่าแห่กันออกมาดิ้นกันใหญ่เลย หลังจากที่ประเทศไทยมีเฮ unesco ยอมรับไทยคือต้นตำรับที่แท้จริง ขึ้นทะเบียนให้ไทยแบบฉ่ำๆ โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องพระเจ้าช้างเผือก จนทำเอาเขมรออกมาเคลมกันทั้งประเทศ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า